สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เรากำลังเข้าไปสู่เกม Wednesday เอาตัวรอดจากความดำมืด ดูสิ นี่เป็นห้องนอนของ Wednesday ในลิ้นชัก แล้วก็มีหนังสือ อุ้ยแล้วมีฝั่งนั้นด้วยอะฝั่งนั้นเป็นเพื่อนเรา เขาเรียกว่า roommate เราจะต้องมาพักที่นี่นะครับ นี่เพื่อนเรามีหลายคน อุ้ย พอออกจากห้องนอนอะเราก็มาเจอกับทางปิด
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
เขาไม่ให้เราไปอะบิงนั่นไงคุณ
ลงไปอย่างนี้เลยดีกว่า
ครูใหญ่เรียกแล้ว ตอนนี้คุณครูเรียกพวกเราแล้วนะครับ ให้พวกเรารีบไปหา โอ้เขามีภารกิจให้เราทำด้วย เวลาใกล้จะหมดแล้วบิง เราต้องรีบไปหาคุณครู นั่นแหละ เก่งมาก นี่คุณครูเรียกแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เรามาแล้ว
เราต้องมานั่ง
ใช่ เรามานั่งรวมตัวกันอยู่ตรงนี้ โอเค วันนี้นะครับ เราจะให้น้องๆทุกคน สวัสดีครับทุกคน นี่ สวัสดีตอนเช้า
เขาเป็นผู้หญิงทำไม
เขาบอกว่าเด็กๆนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเจอกับคุณครู คุณครูชื่อคุณครู Principal
เบนสิเบอร์
<laughs> เอ๊ะ เฮ้ย นี่ไงมืออยู่นี่ หูยอันนี้เป็นเพื่อนผู้ชายอ่ะ
เฮ้ย
หูดูมือเพื่อนสิ
เฮ้ย
มีเล็บหนามออกมาเลย ที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ เป็นเหมือนโรงเรียนเวทมนต์เลยนะ ทุกคนจะมีความสามารถพิเศษ ส่วนเวนเดย์เนี่ย ก็ จะมีความสามารถแบบปุ๊บ มองเห็นอดีต แล้วก็มองเห็นอนาคตได้ ถ้าไปสัมผัสตัวใครอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ อันนี้คือเพื่อน นี่ไง เห็นไหมเวนเดย์อยู่ข้างหลังอ่ะ มีมือด้วย เอาแล้ว เดี๋ยวเรา
แล้วทำไมคนนี้ทับเขา
จะมาดูว่าเขาจะให้เราทำอะไร น้องบิงจะดูเวนเดย์เหรออุ้ยดูมือสิ
เฮ้ย
เหมือนของจริงเลยอ่ะ
ตีเดะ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 
อุ้ยเวลาเดินแล้วบิง เขาให้เราทำภารกิจแล้ว ตามเพื่อนไป
เขาไม่ได้ไปเลย
อ้าว เพื่อนไปกันหมดแล้ว
ไหน
อุ้ย เราอ่านภารกิจไม่ทันนะครับ เวลาใกล้จะหมดแล้วด้วย
อะไร
หมดเวลาครับ อุ้ย
เขาไม่เห็นบอกเลย
เขาบอกว่าให้เราไปที่ห้องเรียนนะครับ ไป ห้องเรียนของเรา นี่มาแล้ว มีลูกศรมาแล้ว นี่เวนเดย์อีกคนนึงอยู่นี่
เจ็บอยู่นั่งกับวินดี
นี่เขาให้เรามาถึงที่ห้องเรียนแล้ว go to class
แล้วทำไมไม่มีเพื่อนๆเลยเนี่ย
เออ ไม่มีใครเลยอ่ะเพื่อนๆไปไหนกันหมด
แสดงว่าเพื่อนๆมาสาย
ใช่ รถติดหรือเปล่า
เขามีด้วยเหรอ
มีที่นี่มีความลับอยู่
พ่อเห็นเหรอ
ใช่
พ่อจะดูเหรอ
ใช่
ตรงนั้นเหรอ
นี่ห้องเราเหรอ
ใช่ นี่ห้อง
เฮ้ย มันวาร์ปเข้าไปแล้ว อุ๊ย
อุ้ย
อ๋อ นี่ทุกคน อันนี้มันเป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงไง ที่เจอสัตว์ประหลาดในคืนวันแรกอ่ะ
เล่นม้าหมุนดีกว่า
ใช่
มันขึ้นไม่ได้
ขึ้นมาหมุนได้ไหม ระวังนะ เราจะเจอที่นี่แหละ ที่นี่มี
ผี
โอ้เราจะเอาหมีเหรอ
ปลาโป่งไม่ได้
ปลาโป่งเหรอแล้วนี่ใครอ่ะ
มา
ใครเล่นอยู่อ่ะโอ้เพื่อนปลาโป่งอยู่
เพื่อน เขาเล่นหน่อย
แล้วอันนี้อ่ะอันนี้โยนลูกบอลเหรอ
เฮ้ย
ผมมีเพื่อนเล่นอยู่2 คน
สามคนเลยนี่ พ่ออย่าไปกดอะไรนะ
อุ้ยพ่ออยากขึ้นอันนี้อ่ะอุ้ยอุ้ยเขาให้ทำอะไรอ่ะ
อยู่
นั่นไงเจออะไรบางอย่างแล้วนั่นไงเพื่อนคนนั้นเดินเข้าไปในป่า
หน่อยดูหน่อยดู
บิงตามไป
มันไปไม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบิงต้องตามไปช่วยนะ
พ่อ
รู้ไหม
แต่ป่า
นั่นไง
ในป่ามันจะ
มีสัตว์ประหลาดนั่นไงได้ยินเสียงไหม เอาแล้วบิงบิงไปช่วยเร็ว
คือ หนูไม่ไปดีกว่าหนู
บิงเขาให้เราไปช่วยเดี๋ยวก่อนพ่อต้องรีบไปช่วย
กลัว คนนี้บอกว่าให้ไปช่วย
อุ้ยอ๋อเขาห้ามไปอ่ะไปแล้วไปแล้ว
ไป
ไปแล้วเร็วเร็วทุกคนเราต้องรีบไปช่วยเพื่อนคนนั้นบิงบิงเร็วบิง
พ่อ หนูไปเร็วได้
มีคนเข้าไปในป่าครับนั่นไงเราเจอเจ้าตัวนี้จริงๆด้วย
ว่า
นั่นไงเอาแล้ว ตัวนี้แหละมันทำร้ายเพื่อนเรา แล้วมันก็แอบเข้าไป
ไปดีกว่า
บิงบิงตามไปเขาให้เราตามไป บิงหนีเหรอเอาแล้วก็เรามีพลังวิเศษไง โหเวนเดย์ไม่ยอมเข้าไปช่วยทำไงดี
มันได้มีพลังนะ
เขาบอกว่าคุณอยู่ไหน
แต่มันได้มีพลังนะ
อ้าวแล้วบิงจะไปไหนอ่ะ
ไปแล้วไม่อยู่ในป่าแล้ว
น่ากลัวเหรอ ไหนพ่อลองไปดูสิ
แอบหลังคนนี้ดีกว่าพ่อเดี๋ยวเราจะตายเราเกิดมาเราต้องเล่นใหม่อีก
งั้นพ่อขึ้นอันนี้ได้ไหมขึ้นไม่ได้
ไม่ได้
ดูซิว่าไอ้ตัวนั้นมันวิ่งหนีไปไหนเนี่ยไงแล้วดูสิ นี่ไงตายอยู่เนี่ย ตัวแตกเลยอ่ะ
พ่อหนูกลัว
โอ้ ตัวแตกเลยทุกคน เราไปดูซิมันแอบอยู่ไหน อุ้ยเข้าไม่ได้อ่ะ อุ้ยมันอยู่ตรงนั้นนะเห็นเปล่า เรารีบออกจากอุ้ยนั่นไงเราโดนดูดเหรอ โอ้เขาให้เรากลับมาที่นี่อ่ะ
ไปหา เป็น
Let's go เราจะไปกันเราไปช่วยเพื่อนกัน เพื่อนโดนจับไป5 คน
เราจะโดนจับไปอีกไหม
โอ้ยกลางคืนแล้วบิงกลางคืนแล้ว มืดแล้ว
ห้องอ่านไม่ทันน่ะ
ใครเราออกจากตรงนี้
อุ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เราโดนมือ
มันเป็นออปปี้
เหรอ หนูอย่ากดไปบิงออกไปดูซิข้างนอกเกิดอะไรขึ้น
ดูเหรอ
ประตูล็อกอยู่เหรอ รอแป๊บหนึ่ง ไป
จืดจืด
นี่ไงนี่ไงพิงระวังนั่นไง
อ่ะ
พิงไปอย่าไปโดนสีแดง ต้องรอใหม่เลย โอเคไม่เป็นไร โอเคทุกคนเมื่อกี้นี่เราโดนเราเหมือนเขาให้เรา obby เนอะแต่เราไม่รู้อ่ะเราเดินไปโดนสีแดงเราก็เลยตายเลย
เล่นไม่ได้ทุกรอบเลย
<laughs> ใช่แล้วมันให้เริ่มใหม่ให้เริ่มใหม่ตลอดอ่ะถ้าเราตายมันเริ่มใหม่ไกลมากเราไม่มีจุด save ด้วยเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเราเปลี่ยนเกมกันดีกว่างั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Blink Bright ด้วยนะบ๊ายบาย